ประเทศที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนพอทราบไหม ประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดในโลก และส่วนใหญ่ที่ลูกค้าแม่อางจองทัวร์เพื่อจะไปในการดูดวง แล้วก็ในเรื่องของสายมูนะคะ คือประเทศอะไรรู้ไหมคะ ประเทศฮ่องกงค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีทุกๆ user สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะข้อควรรู้ สิบ ข้อก่อนที่จะเดินทางไปประเทศฮ่องกงเนาะก่อนที่จะเดินทางไปฮ่องกงฮ่องกงถือว่าเป็นสายมูเนาะคนที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไปก็คือไปสายมูเนี่ยค่ะกังหันนะไปดูกังหันไปซื้อกังหันมาบูชาเนาะกังหันก็มีประวัติของเขานะคะกังหันเนี่ยนะเขาก็มีประวัตินะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าปัดเป่าความชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเรานะคะ ออกจากตัวเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อางไกด์ไลน์สายเที่ยวสวัสดีค่ะแม่อางจะพาทุกคนไปรู้จักประเทศฮ่องกงนะคะ รู้จักประเทศฮ่องกงสิบข้อควรรู้เวลาเราจะไปฮ่องกงนะคะ เราต้องรู้สิบข้อนี้เนาะเราต้องรู้สิบข้อนี้นะคะนั่นก็มีโปรแกรมทัวร์นะคะ ตอนนี้ฮ่องกงมีรองรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดห้าโปรแกรมในเฉพาะของฮ่องกงอย่างเดียวนะห้าโปรแกรมนะทุกคนค่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึง